สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกจากป่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป่านี้นะคะที่เราเข้าไปสำรวจนะคะนี่ค่ะ เป็นป่าข้างทางนะคะ เป็นเขตของอำเภอนะคะ ที่เราออกมาแล้วนะคะ เราไปดูสถานที่เห็ดแล้วก็ สถานที่เจ้า จิ้งจอกอาศัยนะคะ เราก็ได้ไปเจอนะคะ เราไม่ได้เข้าไปนานแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะเดินกลับบ้านค่ะ พี่น้อง ก็ให้ชมบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกนะคะ เห็นไหมก็ยังมืดอยู่นะคะ ยังบวกอยู่ค่ะ ยังไม่ลบนะคะ ก็โชคดีค่ะ โชคดีที่ยังบวกอยู่นะคะ ดูต้นไม้ต้นนั้นนะคะ นู่นเห็นไหม ดำๆนั่นน่ะ เห็นไหมคะนี่ล้มมาค่ะ ดีแต่ไม่ไม่กลิ้งลงมานี่เนาะ ก็ยังเกาะอยู่ข้างบนอยู่นู่นนะคะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะเดินแค่นี้ เราไม่ค่อยได้ออกกำลังเต็มที่เพราะขาเราไม่ค่อยดีค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่สนามหญ้าค่ะ สนามเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นตรงนี้นะคะ ภาพอาจจะแกว่งนะคะ เพราะว่า ถือ ถือขาตั้งค่ะวันนี้แต่ปวดแขนค่ะ เมื่อกี้ถ่ายไปสอง ถ่ายไปหลายคลิปค่ะ ปวดแขน แขนหัวไหล่เราไม่ดีแขนไม่ดี ตรงนี้ก็ตั้งโกเอาไว้เล่นนะคะ เพราะว่าสถานที่บ้านที่เขาอาศัยอยู่มันไม่ค่อยมีสถานที่ค่ะ มันแคบ เขาก็เลยตั้ง เพราะว่ารถมันไม่ค่อยมีเนาะ รถไม่มีเขาก็เลยตั้งเอาไว้ให้ลูกๆเขาเล่นกันแบบนี้ แล้วก็มีการเขียนอะไรเราไม่ทราบ รู้สึกเขาจะ เขียนเตือนอะไรสักอย่าง เห็นไหมคะตรงนี้ เขาลูกนี้ก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะนี่ บ้านหลังนี้เขาเขารื้อบ้านหลังนี้ ไม่ใช่มีรื้อไปหลังนึงและหลังนี้ยังอยู่นะคะ เพราะว่าหลังนี้มีคนเจ้าของเขาตัดต้นไม้แล้วทีนี้เขาเกิดต้นไม้ลงมาทับ ทุกวันนี้ก็พิการเดินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ เป็น สนามเด็กเล่นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรวมของวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ หิมะยังไม่ตกนะคะ หิมะยังไม่ตก แล้วก็ยังบวกอยู่ค่ะ หลังจากฝนตกทั้งวันทั้งคืนมาวันนี้ก็ พาออกมาชมว่าบรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านนะคะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ หมู่บ้านก็จะไม่เจียวจ้าวนะคะ จะเงียบค่ะ จะไม่เจียวจ้าวก็อย่างที่เห็นนี่นะคะ สนามเด็กเล่นตรงนี้สนามฟุตบอลที่เรามาประจำค่ะว่างๆเครียดๆเราก็จะมาเดินมาเล่นอยู่แถวนี้นะคะ มันมีสถานที่มากมายให้เราเดินนะคะ พี่น้อง ชมนะคะ นี่ สวยงามแบบนี้นะคะ ก็ใบไม้ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปเอ่อ เราก็ต้องกลับไปกวาดใบไม้ของเราค่ะ ที่บ้านนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะคะ ฝากบ้านต่างแดนนะ ชาแนลมาลาย ชาแนลเหมือนเดิมค่ะ My Life in Sweden ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดินมากก็เหนื่อยนะคะ พี่น้องแล้วก็ไม่หนาวนะคะ เดินมาก